สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ Paris ก็จะมาแกะกล่องรีวิวเคสโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งเป็นการสั่งซื้อของครั้งแรกใน TikTok ของ Paris เลยนะคะ ก็คือเป็น TikTok Store UK ค่ะ TikTok อังกฤษนะคะ ก็ของที่สั่งมาก็ส่งมาจากเมืองจีนค่ะ เป็นช็อปที่อยู่เมืองจีนนี่ Paris ก็ได้ได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะคะ ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะทุกคน แกะเลยนะ ฉีกเลยทุกคน เนี่ยก็จะเป็นกล่อง เป็นกล่องแบบนี้แล้วก็แปะ แปะสติกเกอร์มานิดนึง เหนียวอ่ะ <laughs> อ่ะโชว์ชื่อร้านก่อนนะคะ ชื่อร้าน อะไรเนี่ย บี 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 Shop เนี่ย เห็นไหม ชื่อร้าน เปิดแล้วนะ <laughs> พอเปิดขึ้นมา มีการ์ดมาให้ด้วยทุกคน แล้วก็มีของข้างใน กันกระแทกมาอย่างดีเลยอ่ะ มีแยกมาสองอันเนี่ยทุกคน ก่อนที่ Paris จะแกะนะคะ Paris จะให้เพื่อนๆดูก่อนว่า Paris สั่งแบบไหนมา แล้วเราก็มาดูกันว่ามันตรงปกหรือเปล่านี่ Paris สั่ง Paris สั่งอันนี้มานี่ เป็นเคส ทุกคนเห็นใช่ไหมเป็นเคส น่ารักนะ มาดูว่ามันตรงปกหรือเปล่านะ จริงๆแล้วว่าที่ร้านน่ะมันก็จะมีแบบว่าแบบที่ให้อุปกรณ์เรามาทำเอง แล้วก็แบบที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ซึ่ง Paris ไม่เก่งศิลปะ Paris ก็สั่งแบบที่ทำเสร็จแล้วมา เราก็ใส่กันกระแทกมาอย่างดีเลยอะทุกคน นี่ค่ะ ดูสิ อันนี้ด้านหลังเหรอ ด้านหลังหรือเปล่า อ๋อ ถูกต้องแล้วแบบนี้ เรามาเปิดพร้อมกันนะทุกคนนะ เป็น เหมือนแม้ก็ตรงปกนะ แต่สีจืดกว่าที่แพริสคิดไปนิดหน่อยอะ ในนี้สีโทรศัพท์มันเข้มๆอะเห็นไหมนี่มันสีหวานๆจืดๆนิดนึง เดี๋ยวก่อนกล้องสั่น อันนี้สีหวานๆจืดๆนิดนึง <laughs> แต่ก็ถือว่าน่ารักดี อลังการงานสร้างมากทุกคนเลย <laughs> อุ้ย นี่ค่ะ เคสโทรศัพท์น่ารัก ข้างหลังก็จะเห็นหัวคิตตี้นี่เลยอะ แล้วก็เอาไอ้นี่ออก เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นครีมครีมที่เขาแบบค่อยๆทา ค่อยๆแปะ ดูดิ มีตู้อะไรด้วย มันเล่นได้จริงปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ย มันหมุนได้จริงทุกคน <laughs> ตู้สล็อตอะหมุนได้จริงด้วยอะ มีกระเป๋าตรงนี้แต่ว่ากระเป๋าเปิดไม่ได้ แล้วก็ <laughs> Hello Kitty ถือหอยอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันถือหอยทำไม <laughs> นี่ด้านนี้ก็คิตตี้ แต่ว่าคิตตี้มันก็จะไม่มีปากเนาะ ทุกคนเคยสังเกตปะ ก็คือประวัติของเขาอะก็คือเขาจะสร้าง Hello Kitty แบบไม่มีปาก ก็คือเพื่อที่ว่าให้เด็กๆเนี่ยได้สื่ออารมณ์ตามที่เด็กๆคิด ถ้าเด็กๆเศร้ามองหน้าคิตตี้ใช่ไหม ก็จะรู้สึกเศร้าไปด้วย เพราะปากมันไม่ได้ยิ้ม คือมันไม่มีปาก ถ้าเด็กมีความสุขมองหน้าคิตตี้ก็เออ คิตตี้ก็มีความสุขกับเรา เพราะปากมันก็ไม่ได้เบะ ก็คือเป็น character ของคิตตี้เลยที่ตั้งใจสร้างให้มัน ให้มันไม่มีปาก เพื่อที่ว่าสื่ออารมณ์ตามผู้ดูอะไรอย่างงี้ เอ้ย มันมีนี่ด้วยอ่ะ เหมือนตู้กดขนมอ่ะ ตู้แบบว่าหมุนขนม แต่ว่ามันหมุนไม่ได้นะเนี่ย เออ แล้วมันมีอะไรอีก อ้าว ตรงกลางเป็นคิตตี้ใส่กิโมโน แน่นอนเนาะ คิตตี้ก็เป็นตัวการ์ตูนซานริโอของญี่ปุ่นใช่ป่ะ ก็ใส่กิโมโนให้ดูว่าแบบมาจากไหน แต่จริงๆคิตตี้เขาเป็นคนอังกฤษนะทุกคน เคยดูเรื่องคิตตี้ป่ะ เขานามสกุลไวท์ คิตตี้ไวท์ เขาเป็น เขาเป็นแมว เป็นคนเหรอ เออ เป็น เป็นแมวอังกฤษ บ้านเขาอยู่อังกฤษ นี่ แล้วปารีสอยู่อังกฤษเห็นไหม โอ้ยได้กลับบ้านแล้วนะ คุณคิตตี้นะ เออ ข้างบนเขาก็จะแบบว่ามีหลายๆตัวเลยอะ เนี่ย ดูดิ หลาย character มากเลยอะ นี่ มีถือหอยที่บอกแล้วก็ โอ้ยมีน่ารักอะทุกคน แต่สีจืดไปนิดนึงอะ แพริสชอบสีแจ่มๆ แต่ก็โอเคนะ พูดถึงน้ำหนักใช่ปะ แพริสใช้ iPhone เอ่อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Max นะ แพริสว่าตัวเคสเนี่ยหนักเท่ากับ <laughs> หนักเท่ากับ iPhone เลยอะ ก็แปลว่าถ้าเราใช้ใช่ป่ะ น้ำหนัก iPhone ก็จะเพิ่มคูณสองอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าใครใช้ใช้รุ่นโทรศัพท์ที่มันแบบเล็กกว่านี้อย่างเงี้ย ไอ้นี่มันก็จะเบาตามไปเนาะ อันนี้ก็จัดเต็มทุกอย่างเลย โบเอยอะไรเอย ทุกคนดูดีน่ารัก จริงๆตอนสั่งอะ Paris ก็เลือกไม่ถูกเลยเอาตัวไหนดีเนาะ แล้วความรู้สึกเออมันก็จะแบบ นิ่มๆหยุ่นๆนะเหมือน เออโอเคอะน่ารักถือว่าตรงปกแค่แค่สีมันไม่เหมือนกับที่คิดไว้เนาะเพราะว่าเวลาเขาถ่ายรูปลงเขาก็คงปรับแสงให้มันแจ่มๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนที่ Paris ซื้อมันก็จะมีโปรโมชั่นด้วยทุกคนก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเขาแถมอะไรมา ดูดิ ก็แถมเคสอีกอันนึงก็เป็นเคสแบบ ธรรมดา basic ไม่ไม่ได้จัดเต็มอลังการเยอะ ก็เอาไว้เปลี่ยนใช้เบาๆเออน่ารักดีแต่ Paris ไม่แน่ใจไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเนี่ย เออ ก็โอเคมีบิสกิตด้วย ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นครีมสีสีซิลิโคนอ่ะมาเป็นหลอดๆแท่งๆถ้าเราสั่งแบบที่ไม่ได้ทำสำเร็จอะนะแล้วเราก็มาบีบเองแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า Paris ก็เอาแบบที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วมาก็ง่ายดีทุกคน โอเคก็ถือว่าพึงพอใจนะคะ จะใส่ใส่ให้ดูเลยนะเดี๋ยว Paris ถอดเคสอันเก่าออกก่อน <laughs> บ้าเหอะก็ใช้เลย <laughs> ใส่เข้าไปเลยพอดีไหมต้องพอดีสิ มันต้องพอดีก็สั่งตรงรุ่นน่ะ โอ๊ยโอ๊ยแน่นนิดหน่อย โอ้โหโทรศัพท์คุณ อือหือ ฮัลโหล เออได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้อยู่ได้จริงๆอันนี้ก็ตรงรูชาร์จบ่งชาร์จแบตอะไร อันไหนกดสิ โอ้อลังการมากเลยทุกคนดูดิ <laughs> เหมาะกับคนที่ชอบอะไรเยอะๆอย่าง Paris จริงๆ <laughs> ลอง Paris ลองดูสิว่าถ้าถ่ายอะไรแล้วมันบังกล้องเราไหมเนี่ย บังไหมบังไหม เอ้ยมันก็ไม่บังนะกล้องมันก็ไม่บังนะเพราะว่าโบก็แอบหลบกล้องให้หน่อยหนึ่งโอเค โอเคเลยทุกคนอืม เนาะ <laughs> โอเควันนี้ Paris ก็ happy มากเลยนะคะก็ได้ของตรงปกเนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับคุณน้อง Hello Kitty นะคะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันจน Paris รีวิวจบเลยนะบ๊ายบายสวัสดี
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ